แค่นี้เลย
เพิ่มความหอมไม่ใส่หอมไปเลยอ่ะแป๊วแป๊ว
พบกับรายการรสสำเร็จครับรายการที่จะนำวัตถุดิบง่ายๆในร้านสะดวกซื้อมาทำให้เป็นเมนูอร่อยๆครับผมคือตอนที่คลิปมันออนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าโซเชียลมันไปข่าวไหนแล้วนะเพราะข่าวมันเร็วมาก
ครับ มันเร็วมันเร็วแล้วมันนอกจากไปเร็วแล้วมันไปทะลุทะลวงไปไวแบบ
ไปไวด้วย
ตอนนี้คนติดโควิดหนักมากนะ
คือแต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดสมมุติว่าคนไม่ได้ตามข่าวสารต่างประเทศเลยนี่นะก็แทบจะไม่รู้เลยนะว่าแบบนอกบ้านเรามันเป็นยังไงบ้างเพราะคือบ้านเราเนี่ยคือควบคุมได้โอเคมาก
โอ้ เขาให้เป็นอันดับหนึ่งในการควบคุมหมายถึงว่าเอาอยู่หมด
อุ้ยขนลุก
คนลุกปวดขี้ไหมห้องน้ำอยู่ด้านนู้น
เอาอยู่เอาอยู่
โอ้ย
<laughs> วันนี้เรามาทำเมนูอร่อยๆดีกว่าครับพี่ต้น
โอเคกลับมาเรื่องของเราดีกว่าเนาะ
วันนี้เราจะมาทำขนมปังหน้ากุ้งครับ
เฮ้ย เออ
ปกตินะกินขนมปังหน้าหมูเนี่ย โอ้โหนี่เราหรูกันหน้ากุ้งเลยใช่ใกล้เคียงกันแต่ว่าเราใช้กุ้งเลยวัตถุดิบเรามีขนมปังนะครับขนมปังวันนี้ผมใช้ขนมปังตัดขอบแล้วก็มีนี่ครับกุ้งสดอันนี้ก็เป็นกุ้ง
อันนี้ใกล้เคียงใช่ไหม
frozen ไข่มาหน่อยนึงนะครับไข่ไก่เครื่องปรุงนะครับง่ายๆ
ไข่ไก่เนาะ
basic มากนะครับ
ครับ
เกลือพริกไทยครับแล้วเดี๋ยวผมสับกระเทียมใส่เข้าไปหน่อยเพิ่มความหอมแค่นี้เลย
เพิ่มความหอมไม่ใส่หอมไปเลยอ่ะแป๊วแป๊ว ไม่ปกติมันต้องเป็นขนมปังหน้าหมูอะเวลาเขาทำไอตัวเครื่องหมูอะตรงนั้นนะมันจะเป็นสามเกลอไหมเหรอ
ใช่รากผักชีกระเทียมพริกไทยไง
เออ อ๋ออันนี้
อันนี้ผมใส่กระเทียมพริกไทย
เกลือเทียมพริกไทย
ผมไม่ใส่รากผักชีแล้วก็น้ำจิ้มครับเราก็จบเลยด้วยน้ำจิ้มไก่ครับ
โอเคเราทำเลยดีกว่า
มาเราเริ่มต้นนะครับเราก็เอาขนมปังมาหั่นเตรียมไว้เลยนะครับ
ทำอะไรอ๋อเตรียมขนมปังก่อนเนาะ
ใช่ใช่
มา
ขนมปังเราหั่นเตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับหั่น4ต่อแผ่นนะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทำไส้กุ้งเด็ดหางออกนะครับ
ครับทำไมใช้เป็นซอยผมเห็นบางคนเขาก็ ใช้เหมือนกับบดตีให้มันแบบ
คือผมอยากได้ texture ของเนื้อกุ้งยังอยู่ไงแล้วก็กระเทียมนะครับ
ครับ
เราก็เอามาสับหยาบๆหน่อย นี่เรียบร้อยใส่กระเทียมไปหน่อยนึงใส่ไข่อันเนี้ยเราจะใส่แต่ไข่แดง
นี่ดูวิธีการแยกไข่ของโป้งนะครับ
แล้วก็เราจะปรุงรสนะครับด้วยเกลือกับพริกไทยนะครับใส่เกลือสัก2หยิบ
ครับ
พริกไทยนะครับโรยเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ปรุงเลยคลุกเลยนะครับ
Very good
นี่ได้ไส้กุ้งเรียบร้อยเราก็เอากุ้งมาวาง
เดี๋ยวผมจะทำแบบพิเศษอีกนิดนึงนะครับผม เฉพาะอันนี้ของส่วนตัวผมเลยนะเฉพาะเลยอันนี้
คือมึงจะไม่ตัดใช่ไหม
จุกแล้วก็ทอดเสร็จแล้วค่อยตัด
<laughs>
ลองดูไง
น้ำมันได้ที่นะครับการเอาลงไปทอดนะครับก็เอาหน้ามันลงไปก่อนนะครับ นี่
ทำไมเอาหน้าลงไป
เอาไม่ได้สุกก่อนไง ขนมปังข้างหลังมันสุกแล้วไง
เฮ้ย
ดูดีดูดี
เฮ้ย ไอ้ยะ
เดี๋ยวไหม้ไปเดี๋ยวไหม้ไป
ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าทำเป็นแบบแผ่นบิ๊กบึ้มอย่างนี้มันจะเป็นไง
อ่ะมา
ทำแล้วหั่น
ลงเลยแปะเลย
ทำเพื่อผมแผ่นหนึ่ง
ได้ครับพี่ต้นเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหของพี่ต้นหน้าตาดีนะมาแล้วก็มาจัดใส่จานนะครับแล้วก็แต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็ผักชีนิดนึงเสร็จเรียบร้อยครับพี่ต้นขนมปังหน้าจุ้งครับ มาลองชิมดู ใช้มือเลยดีกว่า
อันเนี้ยพอมันไม่ได้มีรากผักชีเฮ้ยมันก็ได้ เดี๋ยว
นะ
คุณชิมอันนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมลองแหวกของผมดูบ้าง
เอาเลย
ครับ
เฮ้ยมันก็โอเค
ได้
แต่อันเนี้ย
ว่า
<coughs> บอกเลยว่าแม่งได้ตรงไส้แม่งเยอะ
ถ้าเราไม่จิ้มน้ำจิ้มมันจะอร่อยปะวะ เดี๋ยวลองดูแบบไม่จิ้มจิ้มแล้วกัน
ไส้เต็มคำมากอย่าลืมติดตามนะครับรายการรสสำเร็จนะครับรายการทาง
ครับ
Channel ลงพุงทางเว็บไซต์ Facebook YouTube และ Instagram ครับ
หรือใครมีอะไรอยากจะแนะนำอยากติชมอยากบอกว่าเอาไอ้นี่มาทำไอ้นู่นมาทำเข้ามาเลยในคอมเมนต์ได้หมดเลยครับในลงพุง Channel ในทาง YouTube ได้เลยครับผมแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ